ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีพญาไทนะคะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปนั่งรถไฟฟ้า BTS ที่กรุงเทพค่ะ โดยคุณรตีเริ่มต้นจากการเดินทางที่สนามบินสุวรรณภูมิ นั่งรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิ้งค์จากสถานีสุวรรณภูมิ ไปลงที่สถานีสุดท้ายคือสถานีพญาไท หลังจากนั้นเราก็ไปนั่งรถไฟฟ้า BTS จากสถานีพญาไทไปลงที่สถานีรถไฟฟ้า BTS เพลินจิต เดี๋ยวยังไงตามคุณรตีไปดูนะคะว่าพวกเราเดินทางกันยังไงบ้าง ซื้อตั๋วยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า สถานีพญาไทนะคะ แล้วพวกเราจะนั่งรถไฟฟ้า BTS จากสถานีพญาไทไปที่สถานีเพลินจิตนะคะ ถ้าเริ่มจากตรงนี้ก็จะรวมจากสถานีต้นทางถึงสถานีปลายทางแล้วก็ประมาณ 5 สถานีนะคะเราจะเข้าด้านนี้ละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะคะ การซื้อตั๋วรถไฟฟ้า BTS ก็ 1 สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วตรงนั้นนะคะ หรือ 2 สามารถซื้อจากตู้ขายตั๋วตรงนี้ได้ แต่ตู้ขายตั๋วตรงนี้มีที่เห็นแค่ 4 ตู้นะคะ คนก็เข้าแถวยาว ซื้อที่ตู้ขายตั๋วตรงนั้นก็แถวยาวเหมือนกันนะคะ ได้บัตรแล้วนะคะ นี่ค่ะ สแกนตรงนี้เลยนะคะ ประตูเปิดค่ะ เดินเข้าไปนะคะ เราไปเส้นทางชานชาลาที่ 1 ค่ะ ไปเคหะหรือไปการเคหะนะคะ เดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ไปขึ้นลิฟต์ก็ได้ถ้าไม่อยากขึ้นบันไดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีพญาไทนะคะ รอรถไฟมาค่ะ เราจะขึ้นรถไฟฟ้า BTS จากสถานีพญาไทไปลงที่สถานีเพลินจิตนะคะ ยืนรออยู่ค่ะ รถไฟยังไม่มานะคะ รถไฟฟ้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มุ่งหน้าไปที่การเคหะค่ะ มาถึงละ ผมมองไม่เห็นด้านในเลยค่ะ ด้านนอกติดสติกเกอร์ติดโฆษณาเต็มเลย เดี๋ยวก็มีลูกศรชี้นะคะ คนเดินออกแล้วก็คนเดินเข้า ไม่มีคนลงค่ะ พวกเรามาถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ นี่ค่ะ สถานีเพลินจิต ลงจากรถไฟฟ้ามาแล้วนี่ค่ะ ขบวนนี้แหละที่พวกเราเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่นะคะ รถไฟขบวนยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ดูค่ะว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อไป ตามพวกเราไปเลยค่ะ ไปแล้วก็เดินลงบันไดเลยนะคะนี่ค่ะเดินลงไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มีป้ายบอกนะคะว่าออกไปทางไหน ด้านนี้เป็นทางออก 3-4 ค่ะ อันนี้พวกเราจะออกทางออกที่ 4 นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ เอามาค่ะ อันนี้ช่องสอดบัตรนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ประตูเปิดละ ออกมาแล้วค่ะ ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีเพลินจิตนะคะ ตรงเนี้ยจะซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ซื้อได้เลย ตรงเคาน์เตอร์ขายตั๋วตรงนี้นะคะ หรือซื้อตามตู้ขายตั๋วเหล่านี้ก็ได้ ตั้งเรียงรายอยู่แถวนี้ แต่ตอนนี้พวกเราออกมาค่ะ ไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ เดินต่อเลยค่ะ ไปทางซ้ายมือนะคะ เดินตามทางออกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตามป้ายอย่างเดียวค่ะ เดินมาจากสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีเพลินจิตนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ มาถึงถนนสุขุมวิทซอย 2 นะคะ แล้วก็เดินกลับเข้าไป เป้าหมายของพวกเราอยู่ที่ โรงแรม Double Tree by Hilton ในซอยนี้ล่ะค่ะ ซอยสุขุมวิท 2 นี่นะคะ นะคะ